ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าตุบครับ ตุบเขียนต่อเต่าสระอุบอใบไม้ร่วมกันแล้วอ่านว่าตุบครับ ตุบ เป็นคำกริยา หมายถึงการเอาสิ่งของที่มีราคาซ้ำกัน มาแลกเปลี่ยนกัน ตุบหรือจุบนะครับเอิ่นว่าตุบหรือว่าจุบก็ว่านะครับก่อนสิมีการ พนันกันเดิมพันกันนี่ ต่างฝ่ายต่างย่านโกงกันหรือว่าบ่ให้เกิดการโกงกันนี่เพื่อความยุติธรรมให้เอาทรัพย์สินที่ว่าจะเดิมพันกันหรือว่าพนันกันนี่ครับ มาว่างกองใส่กันเอิ่นว่าตุบกัน หรือบ่สั่นกะการซื้อขายแลกเปลี่ยน เอางัว จุบกันกับขี้ดินประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าว่าการแลกเปลี่ยนกันนะครับเอาสิ่งของที่มีราคาซ้ำกันนี่มาแลกเปลี่ยนกัน หรือว่ามาเดิมพันกันนี่นะครับเอิ้นว่าตุบหรือจุบครับภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทอง อังกฤษทองสัมฤทธิ์ นำมาบอกจ่าสู่พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกัน ในช่วง